มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเก็บเป็นแต้มสักหน่อยแล้วกัน ครับก็ กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ครับผมก็สำหรับวันนี้เรามาออกหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่หมายคลอง3นะหมาย แถวบ้านผมแหละ ช่วงนี้ตันตื้อไม่รู้ไปไหนนะก็มาออกหมายใกล้ๆบ้านแหละเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ <coughs> โดยส่วนตัวตกปลา ช่วงนี้ตกปลาไม่ค่อยได้ <laughs> เลยไม่รู้จะไปไหนฮะตันตื้อนั่นก็เลยลองหาหมายใกล้ๆบ้านดูจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากฮะในการเดินทาง ก็สำหรับวันนี้ก็มากับคันนี่เลย W Hybin นะ W Hybin Silver แล้วก็ เหยื่อ สามชายฟิชชิ่งนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันว่าวันนี้เราจะมีผลงาน กับหมายคลอง3ไหมตอนนี้ก็น่าจะ8 โมงได้แล้วมั้ง ออกสายฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกเช้ากับเขา ไปรอดูผลงานดีกว่าว่าจะรอดแห้วไหมวันนี้ เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะฮะก็วันนี้จะเล่นแบบรูปแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะตะกั่วหนักเลยนะเพราะเหมือนน้ำจะไหลๆอยู่ ก็เดี๋ยวเล่นเป็นนี่ทุ่น ตัวนี้เลย เป็นทุ่น ขนเม่นนะครับ ก็คันก็ระยะ36เนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะรอดไหม เดี๋ยวไปดูกัน จับปั้นๆไม่นั้นเดี๋ยวหลุด ตอนนี้เรานั่งตกอยู่ใกล้สะพานนะซึ่งปลามันขึ้นใต้สะพานเยอะนะแต่ <laughs> มันไม่ยอมไม่รู้ว่ามันจะออกมากินเหยื่อเราไหม เอาละ มีอาการให้สนุกแล้วนะฮะได้วัดเรื่อยๆนะแต่ว่ายังไม่โดนไม่รู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่ วัดไปก่อน แต่ดูทรงแล้วไม่พ้นปลาเล็ก เอาหน้ามีปลาเล็กมันต้องมีปลาใหญ่ ถ้าได้วัดถี่ขนาดนี้ก็คงไม่ต้องมีผงอ่อยนะ แค่ เป็นก้อนเป็น อันนี้ก็คือเหยื่อสามชายนะ ผสมกับปูเต็ม ช่วงนี้คลองสามน้ำน้อยนะปกติตรงนี้ผมไม่เคยลงมาตกเลยนะ ไม่ค่อยเห็นน้ำตรงนี้แห้งขนาดนี้นะโอ้โห ขอไม่ทันเลย <laughs> ไหนจะโดนปลาเล็กแก นี่ไงโดนแล้วแน่มาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเก็บเป็นแต้มสักหน่อยแล้วกัน ไว้ดูท้ายคลิปว่าจะได้สักกี่ตัว ดูกระชังกับปลานะไม่ได้ balance กันเลยเมื่อกี้ขึ้นไปเอาข้างบน <laughs> เอาไม่เป็นไรนะถ้าใครสนใจกระชังนะกระชังแข็งแรงก็แข็งแรงเลยล่ะ ก็ติดต่อที่น้าโอได้นะเดี๋ยวผมทิ้งเพจของน้าโอไว้ให้นะ ใหญ่ๆบึ้มๆกันอย่างนี้เลย เรามาดูกันว่าจะได้กี่ตัว อย่างน้อยวันนี้ GT รอดแห้วเลยนะ มาอีกหนึ่งครับผม นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวดีกว่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเก็บนะ น่าพอกัน เห็นไหม นี่ไงตัวปวดเรา เล็กกว่าตัวสองตัวเมื่อกี้อีกอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไว้ ปล่อยท้ายคลิปนะ จริงๆหน้าไปทำลาบปลากรอบแล้วเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วนะ ช่วงหลังไม่ค่อยได้เก็บปลา ถ้าได้เยอะพอก็จะเก็บนะ แต่ได้น้อยๆไม่เก็บดีกว่า ไม่คุ้มกับค่าน้ำมันที่ทอดเลย นะ ลงไปขึ้นไม่ทันตั้งเลยนะกินเลยนะ <laughs> นี่ ผมนึกว่าผมกดอัดถ่ายไว้อยู่นะนี่ตัวนี้ตัวดีเลย ตัวพอๆกันกับสองตัวแรกนะ สรุปแล้วไม่ได้ถ่ายนะตัวนี้ก็เลยเอามาให้ดูก่อน เข้าสลึกด้วย เอาไป ตัวแค่นี้ ลงไปต้องวัดเลยนะฮะไม่งั้นมันโฉบเหยื่อหมดนะ ไม่ทันมัน ครับก็ ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ได้ดูมาถึงท้ายคลิปตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะทำการเก็บอุปกรณ์แล้วนะเพราะว่าเนื่องจาก กล้องที่ผมได้ใช้ถ่ายทำได้ทำการอีกเหมือนเดิมนะไม่รู้เป็นอะไรฮะอยู่ดีก็เหมือนขึ้นฟ้องว่า เมมไม่พร้อมทำงานนะฮะ ก็ ถ้า ทุกท่านได้เห็นคลิปนี้ในช่วงเวลานี้แสดงว่า ผม สามารถกู้ไฟล์ มาให้ทุกท่านได้ดูได้นะฮะส่วนหมายวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนี่ กับเหยื่อสามชายนะฮะเดี๋ยวผมหยิบเหยื่อมาให้ดูก่อน นี่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามือมันอยู่คนละข้างเดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือ ครับผมก็กับเหยื่อสามชายนะฮะ ก็ ผสมกูเตนนะผสมกูเตน ผสมกูเตนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ทำเหยื่ออ่อยลงไปบ้างแล้วก็เอากูเตนผสมนะฮะ ก็ได้ ปลาขาวมาอยู่สัก 4-5 ตัวฮะแล้วก็ แหะ ปลาตะเพียนแดงตัวหนึ่งนะแต่ตะเพียนแดงนี่ผมทำหลุดมือ ไม่ทันได้เห็นไอ้นี่นะช่วงตอนใส่กระชังฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานเรา ผลงานลูกปลาจิ๊บจิ๊บจ้อยๆนะ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผลงานวันนี้ก็โอ๊ยติดอะไรเอ่ย <laughs> เหมือนจะหลุดไปตัวสองตัวนะ นี่กี่ตัวนี่ กี่ตัวเอ่ยเดี๋ยว6ตัวใช่ไหม6หรือ5 6ตัวแสดงว่าได้เยอะกว่าที่คิดนี่หว่านับผิดเมื่อกี้6ตัวนะฮะก็นี่ประมาณนี้เลย6ตัว กับในกระชังนะฮะแต่เดี๋ยวคงปล่อยนะฮะ6ตัว7ตัวรวมใหม่ตะเพียนหางแดงด้วยฮะก็เดี๋ยว ชุดนี้ก็คงปล่อยนะมันน้อยไปไม่คุ้มกับค่าน้ำมันที่จะทำนะฮะ ครับก็ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันเนาะเนี่ยใต้สะพานอ่ะปลาตัวใหญ่ขึ้นดีมากเลยอ่ะไม่ใช่ซักเกอร์ด้วยนะเพราะว่า มันขึ้นตีน้ำเหมือนไล่กินอะไรที่ตอมออยู่นะฮะ ก็โอเคประมาณนี้ฮะกลับบ้านดีกว่า พอได้มันแล้ว